มามามาสุดยอดมาก เป็นยังไงพร้อมไหม จะบอกว่านี่คือความพร้อมที่สุดยอดมากแต่ว่าหลายคนสงสัยไกลแค่ไหนคือใกล้ ทำไมเพลงเศร้าขนาดนี้ครับ มันมีที่มาที่ไปไหมของเพลงเพลงนี้ <laughs> เอาอีกแล้วเอาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอเคฮะ ก็เพลงนี้นะครับก็เปรียบเสมือนเอ่อ ความรู้สึกของเพียวนะครับที่มีต่อเฮีย feel แบบว่า พยายามจะทำให้เธอ ให้เธอนั้นรักฉัน อย่างเงี้ย
ครับ จะบอกว่าตื่นเต้นมาก แบบมากๆก็ความรู้สึกเพลงนี้ก็จะ เรียกว่าเป็นตัวแทนที่ส่งความรู้สึกให้กับ เลียวแล้วก็เฮีย ชอบไหมทุกคน
เอออ่ะเราเข้าใจถึงความรู้สึกแล้วเพราะว่าหลายคนสงสัยแล้วก็บางคนทราบอยู่แล้วแหละว่าทำไมถึงเลือกเพลงนี้เพราะว่าคนหลายๆท่านหรือใครที่ยังไม่ทราบนะไปหาคำตอบได้ใน อี พี เก้า เออไปหาคำตอบได้ใน อี พี เก้า เรามีคำตอบให้คุณได้ดูกันเนาะสังเกตหลายครั้งแล้วคู่นี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคู่เลยที่ค่อนข้าง จะมีคอนฟลิกต์ในซีรีส์ และนอกจอด้วย จนมีมีแฮชแท็กติดมาเลย อะไรนะง้อง้อ
พี่อู๋
ง้อพี่อู
ใช่
มันเกิดอะไรขึ้นฮะ มันเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมอ่ะ
ก็จริงๆแฮชแท็กนี้เกิดขึ้นได้เพราะว่าพี่อู๋งอนครับในไลฟ์สดอะไรอย่างนี้
เออ เลียวเลียวงอน
อ๋อเรียวงอน
เออทำไมอ่ะทำไมเราไปทำอะไรให้เขางอนฮะน้องเซฟ
ก็ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
เขาบอก
ใช่ครับน้องน้องไม่ผิดเลยใช่ ผมให้อภัยอยู่แล้วฮะ ใช่
ทำไมความรู้สึกของเราเวลาแบบว่าได้เป็นคนงอนนี่มันมีความรู้สึกยังไงอ่ะน้องน้องโอ๋ไหนลองแชร์ให้ฟังสิอ่ะ
ก็เอาจริง เอาจริงปกติผมไม่ค่อยงอนหรอกแต่พอได้งอนมันก็รู้สึกดีอะ
<laughs> เออ
ใช่
พอได้งอนแล้วมันรู้สึกดี
ใช่แบบขอบ้างละกันสักรอบนึงอะไรเงี้ย
เออนะก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เราจะได้เห็นแล้วก็รอติดตามเพราะว่าอย่าง
ใช่
อี พี เก้าเนี่ยก็จะเห็นการแบบง้องอนกันถูกไหมใน อี พี สิบ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันรอติดตามได้เช่นเดียวกันนะซึ่ง
ใช่
วันนี้เนี่ยน้องอู๋ มีเพลงพิเศษ เออมีเพลงพิเศษ ยัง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 ใครบอกเพราะมากยังยังยังไม่ร้องเลยรอเขาร้องแป๊บนึงนะแต่อยากรู้ผมว่าต้องมีการซ้อมก่อนอยู่แล้วการจะร้องเพลงนี้ถูกปะซึ่งก็ต้องมีคนช่วยกันฟังตอนซ้อม น้องเซฟ ได้ฟังเขาซ้อมไหม
ผมขิงได้ไหม
อ่า สักหน่อยแล้วกันเรียกได้ว่าเราได้ยินมาแบบไหนแล้วก็แชร์แบบนั้น
ก็คือ ผมได้ฟังเต็มเพลงเรียบร้อยแล้วอะ
โอ้โห วันนี้ ที่ทุกท่านจะได้ฟังคือได้ฟังแค่ฮุก แต่น้องเซฟบอกว่าผมฟังเต็มเพลงแล้วครับ แล้วมันเป็นยังไงฮะน้องเซฟฮะ
<laughs> โหดีมาก ทุกคนต้องไปตามฟังกันนะครับเพราะว่า สุดยอดมากพี่อู๋แบบทำเต็มที่มากๆแบบใส่ ทุกอย่างลงไปในนั้นเลยทั้งความรู้สึกอะไรต่างๆในเพลงเต็มไปหมดเลยครับ
นี่
อุ้ย
เออความรู้สึกแบบไหนเหรอที่เราฟังเอางี้เอางี้เราฟังเสร็จปุ๊บเรารู้สึกยังไงน้องเซฟมาเขาสื่อถึงใครเพลงนี้อ่ะ
แล้ว เขาสื่อถึงเฮียไง
อ่า
ใช่ก็พี่เลียวเขาสื่อความรู้สึกออกมาถึงเฮียได้เลย
อืม
ว่าแบบเขารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่า เฮ้ยบอกไม่ได้แต่ก็รู้หมด
เออ
เออยังบอกไม่ได้ต้องให้ทุกคนไปตามฟังครับ
แน่นอนวันนี้พิเศษมากๆน้องอู๋จะ เอาแค่ฮุกเลยเอาแค่ฮุกนะเพลงฝากดาว
ได้ครับ
เป็นแฟนอยากฟังไหม
อยาก
ถ้าอยากฟังขอเสียงหน่อยเร็ว เอาล่ะน้องอู๋ถ้าพร้อมทำสมาธิแล้วร้องได้เลย
โอเค
เอ้ย
มีเทสด้วย
นี่
โอเคมา ไม่เป็นไรใช่ไหมที่คิดกับเธออย่างนี้ ที่ฉันรู้สึกนั้น มากขึ้นทุกทีเกินจะเก็บคำนั้นอยู่ในหัวใจ ที่มันรักแต่เธอคนนี้ ฝากดาวไว้ช่วยฉันที อธิษฐานตรงนี้ให้เธออย่าโกรธฉัน เลย
โอ้ สุดยอด ขอเสียงกับโอ้โหหน่อย เป็นยังไงครับพร้อมไหม ชอบไหม ถ้าชอบปรบมือดังๆอีกทีได้ไหมครับ สุดยอดมาก สุดยอดมากวันนี้มาให้กำลังใจเยอะมากเป็นไงน้องเซฟฟังรอบนี้กับฟังที่เราฟังคนเดียวมันรู้สึกต่างกันไหม
ก็ต่างครับ
ต่างใช่ไหม
ใช่
ชอบแบบไหนมากกว่ากันฮะ
จริงๆก็ชอบแบบนี้นะเพราะว่ามาร้องให้ฟังใกล้ๆเลย
ทั้งทั้งที่ทุกคนก็อยู่กันเต็มเลย ทำให้พื้นที่นี้เหมือนอยู่กันสองคน ซะงั้นแหละเออแสดงว่าก็เป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่สามารถรอฟังได้นี่ก็เพลง โอ เอส ที เหมือนกันนะครับกับเพลงฝากดาวของน้องอูเนาะ ให้เขาไปง้อไปงอนกันแค่ในจอพอไหมตรงนี้เลยเหรอ ฮะ ตรงนี้เลยเหรออ่ะเอาอย่างนี้อย่างนี้ดีกว่าฝากฝากคู่ของเราหน่อยให้กับแฟนๆทุกคนในวันนี้ ที่เขามาให้กำลังใจเรา
โอเค ก็ ฝากเลียวเฮียด้วยนะครับทุกคน ก็ ฝากเลียวเฮียไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
ได้ครับฝากเรียกว่าเฮียด้วยนะครับก็ มาลุ้นความสัมพันธ์เรียวเฮียด้วยกันครับ
เอเอาล่ะรอติดตามได้เลยนะครับเรียวกับเฮียขอเสียงปรบมือกับน้องอูเซ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับมาบ๊ายบายฝั่งนี้ด้วยนี่ฝั่งนี้ด้วยเลยเอาให้ทั่วๆเลย
ขอบคุณนะครับ
บ๊ายบายทั่วๆเลย นี่เลยนี่เลย
ข้างหลังด้วยนะ
นี่ด้านหน้าและด้านหลัง ด้านข้างเอาให้ครบเอาให้ครบ
ข้างบนด้วย
เออ ฝากด้วยนะฮะเรียวกับเฮีย ดูแล ขยันไปแกล้งเขามากเลยนะนะขยันแกล้งเขาเหลือเกินนะ เออเอาล่ะเอาล่ะ
นะครับขอบคุณนะครับ
น่ารักมากๆเอาขอเสียงปรบมืออีกครั้งกับอูเซ
ครับ ขอบคุณครับ